ดินนี่ใช้ประหยัดดีเนาะ ยามนั้นก็เอาน้ำใส่อีกคือเก่าเนาะ
แม่น คานขุดดู มันสิไปของเพิ่นแล้วนี่ ให้เพิ่นนี่
<laughs> ลามไปเรื่อย
จากขุดไปเฮ็ดหนทางเอาไปมาเลิกกว่าเก่า
<laughs> ไว้ปกถ่านนะ ฝนก็ตก ต้นยางเปียกเอเหล่อยู่ ตกดีดีฝนมา ต้นยางก็ดำคือลือ เดี๋ยวก็ครึ้มมาอีกแล้ว สิม่มแลงบ่บุ บ่ได้เฮ็ดยางก็เผาถ่านอยู่นี่แหล้ว อืม ก็โดนสวยเดะเว้ย เผาถ่านใช้อีกคือเก่า ซามว่าง
อื้อมื้อนี้คือเย็น
ฝนตก ฮะ
เย็นมาเบิ่งเด้อเอาเงินใส่
เย็นจั่งใดมัน เออ บ่แม่นฟืนมันเปียกบ่มันเลยเย็น
อืม
ฮะ
เปียกอยู่ไส
บ่ฟืนตอนเผาอะแหม
บ่เกี่ยวดอกมันคือความร้อนอยู่
แม่นบ่
โอ้โฮ
โอ้โฮ สิเทแล้วบ่บัดนี้
อืม
บ่มีเวียกมีงาน
อือถือกระสอบให้เราจั่งซี้ก็ได้นะ
นั่ง ฮะ
ถือกระสอบจั่งซี้
เดี๋ยวถือนี่อยู่
อ๋อ
<laughs> บ่มีเวียกมีงานเนาะ มานั่งเฝ้าโอ้
เป็นแท่งเป็นแท่ง
บ่แม่นมานั่งเฝ้า มานั่งให้กำลังใจผู้ชาย
เป็นแท่งเลย
แต่งงามดีเนาะ เดี๋ยวสิได้เผาใหม่ เอาอันเก่าออกก่อน ซามว่าง เวลาฝนตกมาแล้วบ่มีเวลาเผาถ่านใส่ เผาบ่ทันใช้ ต้นงามดีอยู่ แต่ผ่าจั่งซี้เอา ผ่าจั่งซี้เผา โอ้ย บรรยากาศครึ้มคัก มงง่าไม้อันนี้ฉีกออก แต่ต้นไม้หัก ลมแรง ว่าสิเอาลงอยู่ง่าเทิงเทิงนี่ หาวิธีเอาลงก่อน มันสิตกลงมายามตัดยาง เบิ่งเปียกคักเปียกแหน่ต้นยาง อิ่มน้ำคัก รอบแรกตกสิบมื้อ ได้ตัดยางสี่คืน รอบนี้มาในมื้อที่สี่แล้วฝนตก ฝนตกบ่ได้เฮ็ดยางเหมือนจะว่างเนาะ แต่ก็บ่ว่างคือเก่า <laughs>
มันไม่ว่าง
มันจะว่างแต่ก็ไม่ว่าง แค่นั้น อืม แมสบ่ใส่ มีแต่ขี้ฝุ่นขี้เถ้า อืม ขี้เถ้าอยู่ก้นถัง มันก็ก้อนบ่เละเดะนั่นน่ะ ยังเป็นก้อนถ่านอยู่
อืม
แต่ว่ามันขี้เถ้ามันนั่นโอบซื่อซื่อ บ่ใส่แมส
อืม
บ่ใส่แมส อือ ก้อนงามดีล่ะถ่าน
อือฮึ